อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาดูความลำบากของพ่อพงษ์นะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ที่พ่อพงษ์เลี้ยงตั๊กแตนนะครับพ่อพงษ์ก็มีภารกิจตอนเช้าทุกวันนะครับออกไปตัดหญ้านะครับก็ยอมรับว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็เหนื่อยขึ้นนะครับทำให้เราเหนื่อยขึ้นแต่ว่าเราไม่เป็นทุกข์นะครับเรามีความสุขกับการเลี้ยงตั๊กแตนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เช้านี้พ่อพงษ์ไปทำอะไรมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เช้านี้นะครับตื่นมาตี 5กว่าๆนะครับตี 5:30พ่อพงษ์ก็ออกจากบ้านแล้วนะครับไปสวนนะครับนั่นสวนจะอยู่นี่ครับนี่ อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง บ้านหลังสีฟ้าๆไปเนี่ยนะครับเข้าไปประมาณ1 กิโลนะครับ ก็ ไปตัดหญ้าตัดใบกล้วยนะครับเพื่อจะมาเลี้ยงตั๊กแตนนะครับนี่ครับคือหญ้าจากสวนเราเองนะครับพ่อพงษ์ทำสวนผสมผสานนะครับ ที่สวนก็ปลูกกล้วยปลูกของอยู่ของกินนี่แหละครับ ปลูกไว้ก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็พอมีนะครับปลูกไว้เพื่อกินในครัวเรือน นี่ครับหญ้าที่ได้ก็เป็นหญ้าธรรมชาติแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ไม่ใช่หญ้าหวานไม่ใช่หญ้าเนเปียนะครับที่ หลายๆคนใช้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับพ่อพงใช้หญ้าที่เราที่มีอยู่แล้วก็ใบกล้วยที่สวนเรานะครับ ก็ไปตัดมานะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาเข้าสวนก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนหญ้าหวานเราก็กำลังจะปลูกนะครับปลูกที่สวนด้วยแล้วก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านเราด้วยนะครับเห็นไหม ทุกที่ผมก็จะเอาลงไว้นะหญ้าหวานนะครับนี่ กำลังเกิดแค่นี้แหละนะครับประมาณนี้แหละเอามาปลูก5 ถุงนะครับท่านผู้ชม ครับเอามาปลูก5 ถุงก็ไม่รู้ว่าถุงหนึ่งนี่มีกี่หน่อก็ไม่รู้นะครับก็ปลูกไปนี่ครับ ผมก็ปลูกไว้ตามอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับตามเลาะริมรั้วข้างบ้านเนี่ยครับนี่ กำลังเกิด ปลูกที่บ้านนี่2 ถุงครึ่งนะครับไปปลูกที่สวนนู้นอีก2 ถุงครึ่งนะครับก็ปลูกไว้ กำลัง ประมาณนี้แหละไม่ทันได้ให้ตั๊กแตนกินหรอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ใช้หญ้าตามข้างบ้านเรานี่แหละนะครับนี่เห็นไหมครับ หญ้าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ถอนหญ้านู้นนะครับ ให้ตั๊กแตนกินนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็เอาไปเสริมกับใบกล้วยนะครับหรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ เราไม่ทิ้งหญ้านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตั๊กแตนที่พ่อพงเลี้ยงนะครับ ตอนนี้พ่อพงก็เลี้ยงตั๊กแตนนะครับมา ก็จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมสิ้นเดือนนี้ก็จะครบเดือน ตั๊กแตนที่เลี้ยง ก็มีอยู่5 ขีดนะครับตอนนี้ครับมีตั๊กแตน5 ขีดแต่ว่าโตแล้วเนี่ย ก็คือชุดแรกที่มาเลี้ยงเนี่ยก็คือ1 ขีดนะครับเป็นชุดทดลองส่วนขยายขึ้นข้างบนนะครับอยู่ข้างบนนู่น4 ขีดนะครับ ตอนนี้อายุก็ได้10 กว่าวันแล้วนะครับ เรามาดู ที่ ตัวใหญ่นะครับนี่ ตัวใหญ่เนี่ยครับรุ่นนี้มีปีกแล้วนะครับเริ่มเห็นตัวที่มีปีกมาได้4 วันแล้วนะครับตัวแรกที่เริ่มมีปีกนะครับ อันนี้4 วันแล้วนะครับนี่มันกัดกันท่านผู้ชม มันกัดกันนะมันกินกัน นะดู มันอ๋อไม่ใช่มันกินกันท่านผู้ชมมันกินหญ้าที่เดียวกันแล้ว มันตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างครับมันไม่ใช่ <laughs> มันกินกัน นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับวันนี้มีแดดมันก็จะเริ่มกินอาหารนะครับนี่ เมื่อเช้านี้ตื่นมาก็คือ ใบกล้วย แล้วก็อาหารที่ผมให้ไว้เนี่ยมันหมดเกลี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชมหมดเกลี้ยงเลยเมื่อคืนนี้ผมเอาไว้ให้เช้ามาผมก็เลยไปเกี่ยวหญ้าข้างบ้านเนี่ยเอามาให้สำรองก่อนที่จะไปสวนนะครับนี่ครับ นี่แหละวิถี <laughs> ชีวิตของพ่อพงษ์พอเพียงที่เปลี่ยนไปนะครับเมื่อเรามาเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ นี่เราก็เกี่ยวหญ้ามาให้กินสำรองก่อนที่เราจะเข้าสวนนะครับมันก็กินนะครับกินไป พอประมาณหนึ่ง นะครับส่วนหญ้าที่ผมเกี่ยวมาเนี่ยก็ผสมปนเปกันหมดเลยเนี่ยไม่รู้หญ้าอะไรบ้างนะครับหญ้าอันนี้มันไม่กินนะครับท่านผู้ชม หญ้าอันนี้ไม่ติดใบยะนางมาด้วยท่านผู้ชมนี่ ใบยะนางมันก็ไม่กินหรอกมันกินแต่หญ้าแบบวัวแบบควายกินนี่แหละครับ แล้วก็ หลังจากกลับมาจากสวนผมก็เอาใบกล้วยมาโยนให้กินไปก่อนเพราะว่าไม่อยากเอาให้เยอะเพราะว่าผมจะทำความสะอาดอยู่นะครับนี่ครับท่านผู้ชม มูลตั๊กแตนเริ่มเยอะแล้วนะครับ4 วันนะครับนี่เราต้องมาทำความสะอาดอีกนะครับท่านผู้ชมมาทำความสะอาดคอก นะครับเพื่อว่า ผมจะเตรียมกระบะทรายที่จะใส่ไข่ให้ตั๊กแตนได้ไข่ตอนนี้ตั๊กแตนก็เริ่ม ติดปีกกันเยอะแล้วนะครับแล้วก็ เรายังไม่เห็นการจับคู่นะครับท่านผู้ชม นะครับยังไม่เห็นการจับคู่ถ้าเห็นการจับคู่แล้วก็ เห็นบอกว่าประมาณ3 วันนะครับ3 วัน 4 วันมันก็จะเริ่มไข่ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมกระบะทราย ไว้ให้ตั๊กแตนนะครับนี่นะครับผมก็จะทำความสะอาดตู้ก่อนนะครับคอกก่อนเอามูลตั๊กแตนนี้ออกวันนี้นะครับ นี่ขนาด เราเลี้ยงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเราคิดจะเลี้ยงเยอะกว่านี้นี่ ถ้าเราไม่มีหญ้าเนี่ยเราจะลำบากมากๆเลยนะครับ กินเยอะกว่าวัวกว่าควายอีกนะครับเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับ มันเป็น หญ้าที่เราแบบว่าไม่ได้ ลงทุนอะไรก็จริงนะครับแต่ถ้าเราจะเลี้ยงตั๊กแตนจริงๆเราต้องลงทุนปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าหวานอย่างเงี้ยเหมือนวัวเหมือนควายนี่แหละครับถ้าเมื่อก่อนเราเลี้ยงก็เหมือนกับว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไม่ได้ลงทุนอะไรก็ปล่อยให้กินหญ้าตามไร่ตามนาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้เพราะว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็ลงทุนนะครับลงทุนเยอะด้วยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ทั้ง ปลูกหญ้าทั้งอาหารเสริมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทั้งโรงเรือนเพราะมันปล่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะครับ ตั๊กแตนนี่ก็ นี่แหละครับมันจะหนักก็คือหนักตรงที่เรื่องอาหารนี่แหละเรื่องใบ กล้วยหรือว่าหญ้าต่างๆที่จะเอามาให้กินนะครับส่วนของพ่อพงนี่ หลักๆนี่ก็จะใช้นี่แหละครับ หญ้าที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ มาให้ก่อนแล้วก็การเลี้ยงก็ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงไม่เยอะนะครับก็อยู่ที่5 ขีดนะครับเริ่มแรกก็นี่แหละครับ1 ขีดนะครับ1 ขีดก็คือกรงนี้แหละ นะครับส่วน4 ขีดที่อยู่ข้างบนก็เพิ่งเป็นตัวมาได้10 วันนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า4 ขีดนั่นนะครับ โตมาเท่ากับตัวนี้นะครับความลำบากเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก4 เท่า 5 เท่าเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะกินเยอะมากนะครับ ฉะนั้นเองพ่อพงก็ตอนนี้ก็เริ่มคิดหนักแล้วในเรื่องการให้อาหารตั๊กแตนนะครับ หญ้าที่เราจะใช้เลี้ยงฉะนั้นถ้าเกิดเราเลี้ยงเนี่ย ถ้าเลี้ยงตามกำลังเราเลี้ยงแบบพอเพียงอย่างเงี้ยก็คือใช้ หญ้าที่บ้านเราหรือว่าเลี้ยงไว้กินนี่นะครับไม่มองไปถึงเรื่อง การ ทำธุรกิจ อย่างเงี้ยครับ เลี้ยงตั๊กแตนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหนื่อยมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับถ้าเราอยากทำแบบธุรกิจมองแต่ว่า เลี้ยงตั๊กแตนแล้วรายได้ดี ขายไข่ขีดละพันกิโลละหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็อัดมาเลี้ยงนะครับ ก็ เราก็จะเหนื่อยครับ เรามองที่ ความ เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนอย่างพ่อพงษ์ชีวิตพ่อพงษ์ก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะเลยนะครับ หลังจากมาเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ห่วงนะครับ ห่วงตั๊กแตน ครับ นี่แหละครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาดูข้างบนนะครับ ว่าตั๊กแตนที่อยู่ด้านบนเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ตั๊กแตนออกมา ตากแดดนะครับท่านผู้ชม แดดมาเนี่ยมันยิ่งกินอาหารเยอะนะครับ นี่นะครับ